สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการทำความดี โดยคุณครูพนิดานาคทั่ง การทำความดี หลักธรรมที่สนับสนุนการทำความดีในระดับชั้นนี้ ควรศึกษามี 6 ประการ ดังนี้ 1. เบญจธรรม 2. หิริโอตตัปปะ 3. สังคหวัตถุ 4 4. ฆราวาสธรรม 5. กตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์และโรงเรียน 6. มงคล38 เบญจธรรม เบญจธรรมเป็นหลักธรรมเพื่อสอนให้เป็นคนดี มี 5 ประการ 1. ความเมตตากรุณา คือบุคคลใดที่มีความเมตตา ย่อมไม่ฆ่าสัตว์และเบียดเบียนผู้อื่น 2. สัมมาชีวะ คือการประกอบอาชีพที่สุจริต มีรายได้ รู้จักใช้จ่าย 3. กามสังวร คือการสำรวมกิริยา วาจา ไม่ให้ล่วงละเมิดสามี หรือภรรยาผู้อื่น 4. สัจจะ คือความซื่อสัตย์ไม่หลอกลวงผู้อื่น ปฏิบัติอย่างจริงใจ 5. สติสัมปชัญญะ คือความมีสติรู้ตัวตลอดเวลา หิริโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะ คือหลักธรรมคุ้มครองโลก ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป หิริ คือความละอายต่อบาป หมายถึงการไม่ทำความชั่ว แม้ผู้อื่นจะไม่เห็น โอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป หมายถึง รู้ว่าบาปเป็นความชั่ว ให้ผลคือ ความทุกข์ ความเดือดร้อน เราจึงควรกลัวต่อการกระทำต่อการทำความชั่ว สังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่คือหลักธรรมที่ทำให้ผู้อื่นรัก เป็นหลักธรรมเพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจ ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อผู้อื่น มีสี่ประการดังนี้ 1. ทาน คือการให้ การรู้จักแบ่งปันสิ่งของของตนเองให้แก่ผู้อื่น เช่น เราให้อาหารสัตว์ 2. ปิยวาจา คือการพูดจาสุภาพอ่อนโยน พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะต่อผู้อื่น เช่น เมื่อเราเดินชนเพื่อน เราก็กล่าวคำขอโทษ 3. อัตถจริยา คือการรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ เช่น ช่วยทำความสะอาดชุมชน รักษาสิ่งแวดล้อม การเก็บขยะ 4. สมานัตตตา คือการรู้จักวางตัวให้เหมาะสม เช่น มีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ มีความเป็นกันเองกับเพื่อนๆ ฆราวาสธรรมสี่ ฆราวาสธรรมสี่ คือหลักธรรมของผู้ครองเรือน ข้อปฏิบัติสำหรับคนทั่วไปมีสี่ประการ 1. สัจจะ คือความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น 2. ทมะ คือความข่มใจ การรู้จักยับยั้งชั่งใจในการไม่ทำความชั่วทั้งปวง 3. ขันติ คือความอดทน เช่น ความอดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อความเจ็บป่วย 4. จาคะ คือความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อผู้อื่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องการทำความดี การทำความดีทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำต่อไปก็คือ ให้เด็กๆทำใบงานสัปดาห์ที่ 5 โดยคุณครูจะมีคำไว้ให้ ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ